จะให้ฉันนั่งทำอะไร
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นการ <laughs> ใช้ mix ดิจิตอลนะคะ ในการเปิดตู้กระแทกข้างนะคะ ที่มิวรีวิวไปนะสำหรับตู้กระแทกข้างนะคะ SA 24 New Voice 6 นะ รุ่น 2420 SL นะคะ นี่พี่ท็อปเรานะคะ นัก mix คนหล่อประจำร้านเรานะคะ นี่ไปจ้ะพี่ท็อป วันนี้จะใช้ mix อะไรคะ
ใช้วิง
วิงนะคะ ในการ mix ตู้จ้าไปดูกันว่าใช้ mix ดิจิตอลแล้วจะเป็นยังไง ไปดูจ้า ตามไปเลย มิวจะต่อ 4 ใบก่อนนะคะ พี่ๆ channel ละ 2 ลง 4 โอห์ม แบบแจ๋วๆ หลังคาบ้านต้องมีรั่วกันบ้างแหละ <laughs> อันนี้แค่ 4 ใบนะจ๊ะ มิวเปิดไม่หมด 8 ใบนะ แค่ 4 ใบ สุดยอดมากค่ะ นี่แค่ 4 ใบนะ โอ้ไม่อยากคิดเลย 12 ใบจะอลังการงานสร้างแค่ไหนนะคะ สวยงามมากค่ะ มิกที่ใช้นะคะ ที่ใช้ปรับเมื่อกี้นี้นะคะ พี่ท็อปจะใช้วิงนะเมื่อกี้นี้ใช้วิงในการควบคุมเลยตัวนี้นะคะ แถม power ที่มิวขับเมื่อกี้นี้นะ ก็เป็น switching ต่างหากนะ สุดยอดมากๆ ตัวนี้ส่งงานจ้า สวยๆแบบนี้เลยใครอยากได้ตู้แรงๆ ดอกแรงๆแบบนี้มาที่ร้านสมใจเครื่องเสียงได้เลยจ้า ขอบพระคุณออเดอร์จากลูกค้าจ้า